นี้ สู่สั่งฟังก่อนท่าน ทุกทุกท่านทั้งหลาย ฟังบรรยายคำสอนพุทธโคแต่เดิมเขา บ่ว่าโยมคนเฒ่าหรือว่าโยมวัยหนุ่ม กลุ่มใดๆ ก็ให้น้อมถ้าฟังไว้สิเกิดผลลา ทุกคนเฮาได้ดั้นด้นได้เกิดท่วมโลกา มีบุญวาสนาได้เกิดมา และมีพร้อม กายของคนเฮานาลา มีกันตลอดทั่ว 32 ตลอดทั่ว มีถ้วนโคสุอัน แต่ว่าอันหนึ่งนั้นที่ทุกท่านควรมีนั้นก็คือศีลังเครื่องสังหอมเฮาไว้ สังรวมกายเฮาไว้กับวาจาบ่เว้าลวง สาธาโยม ทั้งปวงควรรักษาให้ได้ ศีลต้นที่เพิ่นสอน ข้อที่หนึ่งดูก่อนท่านเพิ่นบอกว่า ปาณา ห้ามเบียดเบียนสัตว์สา หมู่ปะสากะทั้งสิ้น สัตว์เดินดินเรือนฟ้ามวลสัตว์ที่เกิดท่วม ให้สังรวมอย่าเข็นฆ่ากุณาไว้ซอยถนอม ข้อที่สองพร่ำพร้อมไม่สร้างอยู่ กระทำกินเลี้ยงเนื้อ อย่าสิเป็นขโมยลักอันสิ่งของเขาห้าม ถ้วยหรือชามเงินคำแก้วของเขาอย่าก้าวล่วง ของทั้งปวงเครื่องใช้ที่เขาห้ามอย่าล่วงเกิน ข้อที่สามเพิ่นเอิ้นให้ชื่อว่ากามี ให้สังรวมในกามคู่เขาอย่าไปใกล้ ให้ฮักษาเอาไว้ผัวเมียไผอย่าข้ามเขต เจตนารอบด้านแนวนั้นกะบ่ดี ข้อที่สี่นั้นที่เพิ่นห้ามที่วาจา โยมพ่อโยมแม่เอ๋ ย ภาษาพระเอิ้นมุสา เว้าขี้ตั๋วลวงหล่อ เว้าส่อพอ ขี้ส่อสำแดงตน เว้าใหญ่ เว้ากอบโกย หวังเพื่อได้เห็นแล้วหน้าหลาย ข้อห้านั้นเพิ่นเอิ้นมีนามว่า สุรามีของพาเพมึนเมา พินสายาเหล้าของมึนเมา สิพามั่วสิพาตั๋วให้ต้อยตาม นำแต่ความเดือดร้อนเว้นมืออยู่บ่ไหว ห้าข้อนี้เพิ่นเอิ้นมีนามว่า ศีลมา แปลว่าหนทางบุญสิเกิดมีเพราะศีลต่างหาก คนสิลังมีหลายล้น เฮาทุกคนก็ฮู้ทั่ว ซอยครอบครัวอบอุ่นได้ ถ้าไผตั้งดอกต่อศีลา อีกอันหนึ่ง ประเทศชาติกะสิศีลา หลุดพ้นจากความจน เพราะทุกคนถือศีลบ่เปลี่ยนผันไปทำชั่ว ฮักษาตัววาจาได้ประพฤติดีตั้งต่อ บ่มีการหลอกล่อสงบแท้ว่าแน่นอน โยมแม่เอ๋ย บ่มีศีลเจ้าสิเดือดร้อน บ่มีศีลเจ้าสิเดือดร้อน นอนบ่อิ่มเต็มตา คอยฮักษาแต่สมบัติ ย้านแต่โจรมาปล้น สาละวนไว้วุ่น ผิดเถียงกันว่าวน คุกตารางกะสิล้น เพราะคนนั้นขาดศีลา เทศนากะสิสิ้นว่าด้วยเรื่องของศีลา เจ้าหัวล้านขอเศร้าลง ปลงก่อนไว้แต่พอเพียงนี้ เอวังที่ตนข้าจารย์มานี้ สิได้ลงก่อน เอาละเนาะ ส่ำนี้ บัดที่นา จั่งคอยฟังนั่นละนา สาธาโย โอ้ โอ้ โอ้ย เห็นนอ ຈົບລົງໄປ ກອນສິນຫ້າ. ຫຼັງຈາກກອນທີ 1 ກອນທີ 2 ກໍຈົບລົງໄປແລ້ວ. ເອົາ ຄອມເມັນມາ ຢາກຟັງກອນໃດອີກບາດນີ້? ຊິເທດສູ່ຟັງອີກຈັກສອງກອນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ແບັດກໍຊິເບິດແລ້ວ ຍັງ 10% ຢູ່. <laughs>